สวัสดีครับทุกท่านนะผม Crazy Korn นะฮะอยู่กับเกม Monster Never Cry นะเกมแนว Idle แนวตั้งนะ ก็ ไม่รู้ว่ามันยังไงเหมือนกันก็เล่นไปมั่วๆนะ เดี๋ยวเราก็ไป ไปลองดูมั่วๆกันแล้วกันนะครับผมเป็นแนว Idle เล่น ง่ายๆ แต่ผมแค่ไม่ค่อยเข้าใจว่ามันยังไง นะครับผมอ่าไปดูกันนะครับผมไป นะเปิดมาก็จะเจอเนี่ยฮะ city ปราสาทตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะมี quest มีอะไรพวกนี้ตรงเนี้ยมันให้กดจิ๊ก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  เนี่ยแล้วมันก็จะจบไป เออนะครับอ่ะส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆแบบห้องอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้เราปลดล็อก เออเห็นไหมแบบนี้ ปลดล็อกไม่ได้ละ นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ต่อมา จะเป็นในเรื่องของพวก monster ทั้งหลาย ตรงนี้เราก็มา up skill up อ่า monster ให้มันเก่งขึ้นนะครับผมก็อัปเกรด ชิงชิงชิง นะครับ ส่วนจะอะไรยังไงนั้นเป็นไปดูกันเองนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยตรง skill นะ อืม นะฮะ อันนี้ก็เป็นอ่า auto ใส่ของใช่ไหมอ่ะโอเคครับผมใส่เคียงกัน นะ อืม ยังไงต่อดี โอเคมาครับผมอันนี้ก็คือเป็นการเล่นการลุยด่าน มันก็จะเป็นแนวแบบโจมตีเองไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับผมเป็นแนว idle นะ ส่วน ตัวเราเนี่ยมีหน้าที่แค่ อืม เนี่ยฮะกดตรงนี้ฮะเพื่อที่จะทำการ เข้าไปสู้ศัตรูหรืออะไรก็ตามแต่ นะครับ โอเคเอา victory มาเฉยอ่ะไปครับผมนี่ฮะการเล่นของเราก็คือ เนี่ย อัปเกรดเสร็จใช่ไหมแล้วก็นี่ฮะ ไปที่ด่านตรงนี้นะครับผมมันก็จะต่อเล่นต่อไปเองเรื่อยๆนะครับผมจัดการ monster ไปเรื่อยๆ เป็นแนว idle นั่นแหละ นะครับส่วนตรงนี้นะครับผมคืออะไร แป๊บหนึ่ง ตรงนี้ก็คือเราให้กดกดแบบโจมตีไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะเจอคู่ต่อสู้แบบนี้เองนะครับผมเราก็กด combat ได้เลย นะเพื่อที่จะทำการลุยด่านกับ monster นะครับผม ประมาณนี้ ยังไงที ฟาดมันลูกเออนะครับ จบแล้วสบายๆง่ายๆก็ นี่แหละฮะ <laughs> ส่วนตัวนี้เป็น chapter ใช่ไหมเราก็ทำการ summon นะครับผมโดยใช้ตัวเปิดกาชาเนี่ยสิบอันเลยเหรอ มีอยู่เก้าร้อยกว่าอ่าไม่เป็นไรครับช่างมันครับเราใช้แบบ ของหง่อยๆนะ ชิง โอเคครับจบเลย พอกันทีนะครับไหนๆก็ไหนแล้วเว้ย จัดไป อืม เฮ้ยพอละมั้ง โอเคฮะ ปึ๊บรับของรางวัลอีกหนึ่งที ก็เนี่ยครับวนลูปไปเรื่อยๆนะครับผม เล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นไหมเจ็ดและเหลืออีกสามก็ แหม โอเคเพชรหมดแล้วครับช่างมันก็ประมาณนี้ส่วนนี้เป็น edit อะไรวะ edit แผนการลบเนาะใช่ไหม หรือ edit แนวทางอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับผมก็ <coughs> ตามนี้ฮะ ตีมัน เฮ้ยในเรื่องว่ะ <coughs> ไปดิเจอเนื้อเรื่องเข้ามาว่ะ สาวน้อยเมื่อกี้นะครับผม ไม่เป็นไรกูพวกเยอะพวกเยอะแต่ ตีเบาหวิว <coughs> ทุบมันแหละ ยังไงวะ มาแล้วคนเราเยอะกว่าครับผมตอนนี้ย่อมได้เปรียบ อือหือ มา อืม เฮ้ย บ้าบอ มีซะเยอะเลยนะพวกมึงเนี่ย โอเคครับผมก็อ่ะกลับมาสู่ ที่ตรงซิตี้กันแล้วกันนะผมก็ ประมาณนี้ นะฮะก็ลองดูครับผมอันนี้เป็นระบบเพื่อน ส่งของขวัญให้หรืออะไรก็แล้วแต่เลยตามอัธยาศัย นะครับ ตัวเกม ก็ น่าจะมีประมาณนี้จริงๆมันคงมีเยอะแหละแต่ผมขี้เกียจแหละนะครับผมก็ตามนั้นนะผมใครชอบแนวแนวนี้ จัดไปครับผมยังไงก็ ดู ด้วยนะครับผมดูลิงก์ด้านล่างเออนะครับผมโหลดโหลดด้านล่างได้เลย นี่เป็นไงโอเคครับผมไปละ นะครับก็งงๆอยู่